เนี่ยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระองค์อธิบายหมายถึงท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้ จงคิดอย่างนี้อย่าคิดอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้ เช่นทำไว้ในใจถึงอานาปานสติ อย่าทำไว้ในใจซึ่งอกุศลวิตกทั้งหลาย อืม และถ้าใครทำตามประพฤติตามปฏิบัติตามคนนั้นเนี่ยหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ เข้าถึงความไม่ตายได้ โยมมีอิทธิปาฏิหาริย์ มีอาเทศนาปาฏิหาริย์ช่วยให้โยมพ้นตายได้ไหมไม่ได้ พระอนุรุทธะมีปาฏิหาริย์ท่านเอาปาฏิหาริย์ท่านช่วยพ้นตายได้ไหมไม่ได้ พรหมเทวดามีปาฏิหาริย์ช่วยให้พ้นตายได้ไหมไม่ได้นะ อืม นี่คือความไม่เลิศไม่ประเสริฐของปาฏิหาริย์ต่างๆแบบต่างๆดังนั้นปาฏิหาริย์ที่แท้จริงของพระเจ้าเนี่ยนะอ่าคืออนุสาสนี พระเจ้าคุยเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยนะ พระเจ้าบอกเนี่ยอานนท์ยังไม่อัศจรรย์นะ อะไรคือความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าอานนท์จำไว้นะ ตถาคตเห็นเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วิตกหรือสังขารเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บอกนี่แหละคือความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นถึงพระเจ้าเก่งทุกเรื่องทำได้หมด นะแต่เห็นอะไรแล้วรู้สึกอัศจรรย์ เห็นว่าเวทนา เกิดดับ สัญญาเกิดดับ วิตกเกิดดับ เราก็เห็นทุกวันแต่จิตจืดไม่เห็นมีอะไร เห็นนะไม่เห็นประโยชน์ของการเห็นสิ่งสิ่งนี้ นะอ่า อันเนี้ยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ แยกแยะให้เป็นนะ ไม่งั้นเนี่ย เราจะถูกไอ้พวกปาฏิหาริย์พวกนี้ดึงออกไปดึงความเห็นออกไป เหมือนกับหมู่มหาชนจะมาฟังธรรมะพระศาสดา ลูกศิษย์พระเจ้าคนหนึ่งก็ไปเจอก่อน ก็บอกจากพบพระศาสดาฟังธรรม เขาก็เลยดำดินมา โผล่หาพระเจ้าบอกมีหมู่มหาชนจะมาขอฟังธรรม พระเจ้าบอกเอาไปจัดอาสนะที่นี่ นะ เขาก็ดำดินกลับไป นะ ดึงแผ่นหินท่อนเบิ่มเลยมา จัดระเบียบอาสนะอาสนะอะไร คนก็โอ้โหอิทธิฤทธิ์มากมายนะ พระเจ้าก็เดินก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กมานั่งอาสนะ ไม่มีใครสนใจพระเจ้าเลย ไปสนใจสาวกหมดเลย ทำยังไงอ่ะ จะเรียกมาว่าไงไม่ใช่ พระเจ้ากำหนดจิตเนี่ยไม่มีใครสนใจท่านเลย พระองค์ก็เลยบอกว่าอ่ะ มานี่ แสดงฤทธิ์ให้ยิ่งไปกว่านี้เต็มที่เลย อ่า นาคตะหรือสาคตะนี่ก็แสดงฤทธิ์เต็มที่พ่นควันแปลงกายหายตัวเหาะขึ้นไป แสดงฤทธิ์สารพัดอย่าง หมดภูมิแล้ว เหาะกลับลงมา กราบแทบแทบเท้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เดินหลีกเข้าป่าไป มหาชนก็มองโอ้ มีฤทธิ์ขนาดนี้ยังมากราบพระ พระศาสดาเลย สงสัยพระเจ้าต้องเก่งกว่าแน่นอนนะ เบนความสนใจมาหาพระเจ้าพระเจ้าเลยค่อยเทศเนี่ย มิ้นจะเทศโยมก็ดูสารตะเหาะอยู่ <laughs> เพลินนะมันดึงจิตคนนะ พวกอิทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆพระเจ้าจึงบอกอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง นะ พารัตวาชาไปแสดงฤทธิ์ในเมืองเป็นไง ไปเอาบาตรเอาลงมาจากยอดไม้ เหาะไปเมืองราชคฤห์สามรอบ คนแห่แหนห้อมล้อมมากันเต็มเชตวันเลย พระเจ้าดีใจไหม ญาติโยมมาเยอะ ไม่ดีใจเลยบอกอานนท์สั่งประชุมสงฆ์เดี๋ยวนี้ นะ ประชุมสงฆ์เสร็จเรียกพารัตวาชามาสอบสวน เธอทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าบอกทำจริง พารัตวาชาเป็นพระอรหันต์เก่งฤทธิ์ตำหนิยาวเลยนะการกระทำของเธอนั้นไม่สมควร นะ ไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำนะแล้วก็เลยปรับอาบัตินะทุกกฎแก่ภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะ แล้วก็ของที่พารัตวาชาได้มาทุบทำลายทิ้งซะ อย่าไปสนใจ พารัตวาชากล้าขัดแย้งอะไรไหมเป็นพระอรหันต์นะ โอ้โดนสอบ ต่อหน้าคณะสงฆ์ก็รับทราบรับปฏิบัติโดยดี ไม่มีใครคัดง้างพระศาสดายิ่งอริยบุคคลแล้วเนี่ยจะทำตามหมด
อย่างนั้นที่โยมเชื่ออนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้ผิดใช่ไหม
ไม่มีความผิดอะไรเลย ยังบอกสิพระตถาคตสั่งว่ายังไงอ่ะ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่บอกเพื่อนโยมย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน อืม นะ
งั้นโยมจะใช้คำนี้ต่อไป
ใช่ตอบเขาด้วยคำพระตถาคตอย่างนี้แหละ นะ ถ้าคัดง้างเขาก็คัดง้างคำศาสดาเขาเอง แสดงว่าเขาไม่มีศรัทธาในศาสดาเขานะนะ พระเจ้าบอกว่าชนเหล่าใดเห็นว่าคำของพระองค์เนี่ยควรเชื่อควรฟัง ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน